หมู
ไม่ได้พูดนะ
สามชั้น
ไม่ไม่ไม่ได้บูลลี่แต่ว่าเคย เพราะว่ารู้ว่าร้านมีเมนูอะไรบ้าง
เออจำเมนูได
แล้วแบบเดาเดาดู
้
จำได้จำได้
ถูกต้อง
หลิงลายมากนะ
เปล่า ไม่พูดเฉยๆนะ
ครบแล้วสามสามเลย
สาม
โอ้
จะจับก็ไม่มีโอกาส
เขาเล่นกันน่ารักมากๆคุณเป็นผู้ประสบภัยแล้วตอนนี้
เล่นว่ะ โอ้
เพลงยังไม่มาเอาไงดี หนึ่งสองสาม น่ารักมาก อยากจะมี standee ไหม
เราไม่ต้องทำเราไม่ต้องทำเราไม่ต้องทำ
ใครทำ
เขาทำ
ติดแกล้งมาก
อ๋อเขาทำเอ๊ะเขาทำมือยังไง
เหมือนมูยองเลย
อ๋อเขาทำมือ mini heart
คืออะไรอ่ะ
อ๋อ mini
ด้วยค่ะคุณห
อ๋อ มันคือ
heart
ลิง
mini heart
ใช่ขอทำ mini heart ข้างหนึ่งมาเดี๋ยวจูนเดี๋ยวพี่ถือไม้ให้อ่ะหนึ่งสองสาม
โอเคโอเค
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
น่ารัก
น่ารักมากๆอ๋อ
ไปอีกรอบเมื่อกี้เก็บไม่ทันแบตหมดพอดีเพิ่งชาร์จได้
อ่ะขอขอดึงแรงๆอ่ะพร้อมหนึ่งสองสาม
รอบนี้ ดึงให้ดูเฉ
อ๋อดึงเฉยๆเกิดอยากจะดึงน้องบอก
ยๆ เออดูไม่ทันเนอะ
อ่า
เมื่อกี้ก็พริบตาพอดีเลย
หนึ่ง สองสาม
เธอก่อนเหรอเธออ่ะเธอเขาแพ้ใช่ไหม มา
ฮู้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 
อ่ะเดาค่ะ
อ่ะไม่มีใครได้ของเรา
โฮโฮโฮเหรอ
อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
ยูนิอูนิยูนิอูนิเหรอ
ใช่ เห็นไหมพี่หลิงทายคนแรกพวกเธอไม่มีใครทายเลย
อ๋อ
ทำไมอูนิเสียงใหญ่จังเลยอ่ะ
วันไหน
เอ้า พี เอ็ม สองจุดห้าอูนี่เป็นหวัด
อ๋อ
อูนี่ก็เป็นหวัดได้
ตัวเล็กๆแต่ดูเสียงใหญ่นะ
วันหลังเราจะเล่นกันหลิงคองสองคนแล้วไม่มีใครทายเราเลย
เออ
เขางอนแล
เป็นไงล่ะ ไม่ได้เล่นเกมด้วย
้ว งอนแล้วเขาเขาจะเรียกกัน